ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่ประชาคมรักษาต้นน้ำผาดำค่ะ ระหว่างนี้นะคะเราก็มาพบกับคุณ
วิทย์ทองผสม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเอาต่อไปเลย
ค่ะ
ค่ะคำถามแรกเลยนะคะ คุณนาได้ทำอะไรในประชาคมรักป่าต้นน้ำผาดำคะ
ทำหลายอย่างครับที่ทำประจำก็คือลาดตระเวนป่า อยู่ในกลางป่าใหญ่ลาดตระเวน เพื่อที่จะยับยั้งผู้ที่ตัดไม้ทำลายป่า ครับ
แล้วการทำงานที่นี่เนี่ยคุณน้ามีแรงจูงใจมาจากอะไรคะถึงได้มาทำงานที่นี่
แรงจูงใจก็คือ ทุกวันป่าจะโดนทำลาย ถ้าไม่มีคนไปห้ามปรามบ้างก็หมดเลยก็มีแรงจูงใจว่าจะปกป้องให้อยู่ไม่ให้ทำลายป่าจนมากเกินไปเพราะมันเป็นป่าต้นน้ำ ของจังหวัดสงขลาเรา ครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับอุปสรรคค่ะในการทำงานแบบมีอุปสรรคอะไรบ้างคะ
อุปสรรคนี่ก็มีอุปสรรคให้มากมาย คือ จริงๆมีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเจ้าหน้าที่โดยตรงคือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ แล้วเขาไม่ทำงาน ทางอำเภอก็รับผิดชอบเขาไม่ทำงานเลยประชาวบ้านที่ไม่มี อำนาจ ไม่มีอำนาจ ไปจับกุมไปดูแลปกป้องเนี้ย เลยมีอุปสรรคเพราะจับไม่ได้จับกุมไม่ได้
จะพูดนะคะ โอ
อย่าหัวเราะแล้วทำไมอ่ะ
เค